สวัสดีพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ EP นี้ อยู่สนามบินนะครับ สนามบินเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์นะครับ มาอีกแล้วเนาะ ทุกคน มา หาเฮ็ดงานอยู่นอร์เวย์ครับ แต่ ขึ้นเครื่องมาลงอยู่ฟินแลนด์นะครับ แล้วก็นั่งรถเข้าไปเอาครับ ตอนนี้ นั่งท่าเครื่องอยู่ เที่ยวไฟ 19:55ครับ ไปอีวาโลเนี่ยฮะทุกคนเนาะ อีวาโล gate 20ยังบ่ถึงเวลาครับ gate ยังไม่เปิดเช็คอิน ถ่ายบรรยากาศให้ได้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็ บ่ว่าสิให้เห็นขนาดใดนะครับ เพราะว่ามันคนมันหลายมันไปเห็นหน้าเขาเนาะ เดี๋ยวเขาว่าไปละเมิดสิทธิ์ อันนี้ก็จะเป็นร้านของฝากทุกคน ร้านของฝากในสนามบินเนาะ จะประมาณนี้ครับ พู้นร้านเหล้าก็อยู่นำพู้นนะครับ ดิวตี้ฟรีนำพู้น ร้านเหล้าน้ำหอมอยู่นำพู้นหมด อันนี้ก็ถ่ายเบิ่งคร่าวๆนะครับ เดี๋ยว เราไปพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งอาจสิลงจากเครื่องอยู่ไอ้อีวาโล แล้วก็มื้อนี้น่าจะฮอดบ้านค่ำครับ เพราะว่าอยู่นี่ประมาณ ออกเครื่องออกจากนี่ก็ ทุ่ม 55ไปถึงประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆครับ นั่งรถกลับบ้านอีก 4 ชั่วโมงมั้ง 3-4 ชั่วโมงครับ ถึงตี 1พู้นแหละครับ ประมาณนั้น บรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับเนาะ สนามบินอิวาโล บ่รู้ว่าเสียงได้ยินชัดบ่ บ่ได้ซื้อไมค์มาทุกคนเอ้ย ประดับประดา อาจสิพาย่างบ่หลายเด้อครับ เบิ่งบ่หลายเนาะ อาจจะประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันไปเห็นหน้าคนหลายทุกคน เดี๋ยวเขาว่าไปละเมิดสิทธิ์เขา นั่นแหละครับ
หนาว บอกว่าหนาว <laughs> 我准备接哪？这面呢？
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ ตัดผ่ามานะครับนะ ตอนนี้มา อยู่ ที่ บ้านที่มาเฮ็ดงานนะครับเนาะ อยู่รีเวสบีนอร์เวย์ครับ นี่แหละครับสภาพตอนนี้ <laughs> จะประมาณนี้ทุกคน หิมะถึงเขายังเหลือยำๆ ฟังนี่ก็ ยังเหลืออยู่ครับล้อมแหลมล้อมแหลมเนาะ หิมะสตรอเบอรี่ปลูกปีที่แล้ว ยังบ่ทันขึ้นเลยครับ นี่นะครับ นี่คือ มาเฮ็ดงานคือเก่าเลยครับ อยู่นอร์เวย์ตอนนี้เลยครับเบิ่งทุกคน อากาศอยู่8องศาเนาะสภาพ อุณหภูมิอยู่8องศา อากาศเย็นๆ ดอกไม้ครับ ดอกไม้ นี่นะครับ ดอกไม้ที่เอาไปขายเนาะ เห็นบ่ทุกคน <laughs> หลายว่ะครับปีนี้ อันนี้ก็เฮือนนี่ก็แมนได้ครับ บ้านนี้ก็แมน นี่ก็แมนครับ หุ่นดีกันหนึ่งอยู่ทั้งหุ่น <laughs> แมนหมดเนาะทุกคน เดี๋ยวพามาเบิ่ง ดอกไม้แหน่จักหน่อย นี่แหละครับ อันนี้อหย่างพัททูเนียบ่ จำชื่อบ่ได้พี่น้อง มันมีหลายพันธุ์โพดเนาะ นี่แหละครับ งามบ่ทุกคน อันนี้ปลูกน่าจะเป็นแตงกวาเลยครับ แตงกวา ถึงมาหอนะครับเมื่อคืน นั่งเครื่องประมาณ รวมเวลาในการเดินทางถึงเบิดเนี่ยประมาณ เดี๋ยว เท่าไหร่20มันถ้าบ่รวม นั่งถ่าต่อเครื่องประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยก็ สิอยู่ประมาณ เกือบ24ชั่วโมงอะทุกคนในการเดินทาง ถือว่าการเดินทางที่ทรหดนะครับ <laughs> ทรหดเลยครับพี่น้องเอ้ย นั่งเครื่องแล้วนั่งมาลงอยู่เฮลซิงกินะครับ ประเทศฟินแลนด์ แล้วก็ ต่อจากเฮลซิงกิมาอีวาโลต่อ แล้วก็นั่งรถจาก ขับรถจากอีวาโลครับเอ้ยจากอีวาโลครับ ประเทศเนาะเอ้ยประเทศฟินแลนด์เนาะ ขามานอร์เวย์ครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่แหละทุกคน ให้เพิ่งดอกไม้ครับ อันนี้ก็มีลูกค้ามาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราก็ จะแบบขนใส่รถ ที่แห้งนะครับเนาะเอาไปขาย อันนี้สลัดสลัด สลัด เดี๋ยวพากลับมาเบิ่งเฮือนนี้ อีก อันนี้ยังหน่อยอยู่ อันนี้ยังขายไม่ได้ครับยังบ่เป็นดอก มันก็ใส่ความร้อน กลางคืนกับเปิดแสงให้นะครับเนาะ เปิดแสงให้แน่ให้ความร้อนนี่นะครับใส่แก๊สในการให้ความร้อนนะครับต้นไม้ ปลูกอยู่นี่เป็นประเทศเมืองหนาวนะทุกคนมันปลูกยากมันหนาวเกินไง การที่จะปลูกได้เนี่ย ยากครับ อันนี้ซื้อมาหยัง โอ้อ่านบ่ออก เอ็มบรอนบรอนซาโรดหรือไม่หยังนี่แหละ ทุกคนเป็นภาษาบางเทื่อก็อังกฤษบางเทื่อก็นอร์เวย์เนาะ นี่แหละครับการมา เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครติดตามผม ใน คลิปเก่าๆก็สิเห็นอยู่แหละผมมา ทุกปีครับยกเว้นปีที่มีโควิดบ่ได้มานะครับ ส่วนล่างก็ยังมีเด้นี่ <laughs> เยอะแยะครับหลาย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 เดี๋ยวพาเลาะเดี๋ยวพาเลาะ เอา พาเลาะพาเลาะ อันนี้อีก โรงเรือนหนึ่ง นี่แหละครับ โอ้เปิดพัดลมระบายอากาศ <laughs> นี่ครับเปิดแสง ไข่ดวงอาทิตย์จำลองครับแสงสีสมๆเนาะ ทุกคน เพราะว่ามันบ่มีแดด แล้วก็มันหนาว การที่ต้นไม้สิใหญ่ได้ก็คือต้องมีแสงแดดนะครับเนาะ มีแสงแดดในการสังเคราะห์แสง นี่แหละครับ โอ้ลมลมลม ปลูกผักเดี๋ยวจักหน่อยก็มื้อนี้ก็จะได้รื้อปลูกผักครับ ปลูกผักไว้กินนะครับเนาะ ดอกไม้หลายหลายแห้งจำซื้อบ่ไหวแล้วครับ จักพันใดเป็นพันใดเอาโลด นี่ห้างเทิงก็ห้อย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 เต็มหมด
เอามาไว้อีกแล้ว
ประมาณนี้
โอ้โห
อันนี้เป็นรถขนเลยพี่น้อง อันนี้คือเราจะขนผลเอ้ยต้นไม้ไปขาย
มันตะวันเข้าแล้ววันนี้ก็ยังหัวตะวันตกอยู่ทางนี้
กินฮะ โอ้ ต่อเนื่องครับพี่น้อง พามาเบิ่งสตรอเบอรี่เนาะ นี่แหละครับ หิมะละลายแล้วทุกคนเอ้ย เสียงอาจจะบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่ามันลมเนาะ นี่ครับ เราต้องมาตัดแต่งไว้นะครับแต่นี่มันคือ มันโป่งใบใหม่แล้ว ต้องฝ่าตัดเนาะครับเนาะ ตัดแต่งให้มัด แล้วก็ มันก็จะโป่งใบขึ้นมาใหม่ เพราะว่าถ้ามันโป่งแล้วปุ๊บมันจิตัดบ่ได้ครับเดี๋ยวช่อดอกมันก็ออกแล้วนะพี่น้อง นี่เนาะ ตั้งผลกะ กำลังไถพรวน ขาดเนาะ ปลูกหญ้านะครับ ปีนี้ หิมะมันละลายสาพี่น้อง มันก็เลย เฮ็ดหยังแล้วสาเนาะ ถ้าผลหิมะก็ยังขาวอยู่เห็นบ่ครับเราดูกัน หิมะยังละลายบ่หมดเด้ เห็นบ่ นี่แหละครับชีวิตที่อยู่ในนอร์เวย์นะครับนะ ที่มาทำงานนี่ก็ฝากทุกคนติดตามไปด้วยครับอย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ ฝากเข้าไป เบิ่ง โฆษณาอย่างไงนั่นไปครับนะเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปแบบนี้นะครับชีวิตประจำวัน ให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับนะ ต้นไม้ ใบกำลังปง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพา ไปหายางเหรียญนะบุญอยู่ครับเดี๋ยวจักมือเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมาแบบสั้นๆเดี๋ยวผมจิตัดพอนี้ให้มันแล้วนะครับเพราะว่าเวลามันบ่ใครมีแล้ว นะครับนะ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ